ต้องสัมภาษณ์ครู ครูแต่ละคนครูป๋อมเป็นไงวันนี้
ตกใจจริงค่ะ
จริงเลยเหรอ ตกใจเสียงอะไร
กำลังฝากตังค์เอาไม่เชื่อเดี๋ยว
อ๋อเหรอ
อยู่เลยนะ
ได้ยินเสียงระเบิด ตกใจ
เสียงรถมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
ประตูเลย
แค่มอไซค์ก็ตกใจแล้วใช่ไหม ครูตา ครูตาเป็นไงวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
กลัวไหม
กลัวคนนี้
คนไหนกลัว กลัวมากเลยเหรอ จริงดิ
กลัว
ครูนี่กลัว กลัว กลัว กลัว
หายแล้ว
หายแล้ว โอ้
นี่เลยขี่มานี่เลย
ถามครูสนุกดีกว่า สนุกเป็นไงวันนี้ เป็นไง
ตื่นกว่าเด็กอ่ะ
ตื่นกว่าเด็ก สรุป เอาไว้ปีหน้า ปีหน้าเราจะไม่บอกเด็กแล้ว เพราะเด็กรู้แล้วนะ